กราบคารวะ ท่านอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบครูทุกท่าน เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ก็วันนี้ อาตาก็ ก็เล่าเรื่องก่อนหน่อยนะคะ ว่าเมื่อเช้านี้นะคะ หลังจากไป ไปเอาน้ำ สมุนไพรไปขายให้ครูอาจารย์ที่โรงเรียนแล้วนะคะ ก็กลับมาประมาณเก้าโมงพอดีเลยค่ะ ก็นึกว่าเออวันนี้เป็นวันส่งการบ้าน วันสุดท้ายไหมอ่ะก็เปิดซูมเข้ามาค่ะ นี้เปิดซูมเข้ามาปุ๊บ ตอนแรกอาตาก็ไม่รู้ว่ามันอายนะคะ มันอายที่จะเล่าความจริง ตอนแรกใจจะคิดนะคะ ว่าจะเล่าเรื่องตัวเอง อ่ากิน เรื่องการกินค่ะ เดี๋ยวนี้มันกินระเบิดเถิดเทิงก็คือเหมือนเหมือนมันอายอ่ะ เพราะว่าเหมือนว่าก็ได้ฟังบอกกับคุณลูกมาหลายครั้งนะคะ แต่มันก็ยังทำไม่ได้ค่ะ ที่จริงมันก็เป็นมันก็เป็นปกติเนาะ มันจะทำได้ง่ายๆได้ยังไงนะคะ ทีนี้เสร็จแล้วก็มันก็ตอนแรกก็ไม่รู้สึกว่าอายหรอกค่ะ ก็ก็บอกว่า เอ้ย ไปทำกับข้าวกินดีไหม เพราะว่าเธอก็ทำงานหลายอย่างนะ ส่งการบ้านก็ส่ง จะไปค่ายอ่านไส้ก็ไป แล้วทำไมจะต้องไปส่งอีกละอะไรประมาณเนี้ย ตอนแรกอาตาก็เออเออเออจริงๆเนาะ จริงๆจริงอย่างที่ว่านะ แต่แต่แต่แวบนึงก็คิด เอ้า ก็มันมันมีอะไรให้ส่งก็ส่งวะ ถ้าไม่ส่งเนี่ย อีตรงนี้เนี่ย ไอ้เรื่องอายเรื่องกินนะคะ มันนานมากค่ะคุณรู้ มันรู้สึก ไม่สบายใจนะคะ ตอนนี้ก็ทุกข์แล้วนะคะ ก็ก็เมื่อกี้ก็นั่งเขียนว่า ทุกข์ คือ กิเลสนะคะ มันจะหลอกให้เราเลือกว่า ต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้ เอ่ออาตาก็ก็ก็คิดตามคิดตามปุ๊บแต่ก็บอกเอ้ยมันไม่ถูกนะ เพราะว่าไอ้ที่อะไรที่อาจารย์เคยสอนว่า อะไรที่มันเป็นวิกฤตให้เป็นโอกาสมีนิดหน่อยนิดหน่อยต้องทำต้องอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันว่าส่งกันบ้านก็ดีนะ ทีนี้ ก็ไม่ยอมก็สู้กันไปสู้กันมาเฮ้ยหน้าไปเอ่อปิดหน้ากล้องเฮ้อะเอาปิดเหรอเอาปิดก็ปิด เพราะอะไรเพราะว่าเธอทำอะไรอยู่เนี่ย มันคนอื่นเห็นมันก็ไม่เหมาะเออนี่เรื่องจริงนะมันก็ไม่เหมาะสมเนาะก็ปิดหน้ากล้องแล้วในระหว่างนั้นก็ก็ไม่ยอมไปนะคะไม่เชื่อให้ไปตลาดบอกไม่ไปก็นั่งเขียนนะคะนั่งจดเรื่องสภาวะตัวเองรู้สึกอายนิโรธอะไรเงี้ยค่ะเสร็จแล้ว ในในกุศลที่ตัวเองคิดนะคะ ว่าเออเป็นกุศลที่เราไม่ยอมเชื่อมันที่จะไปตลาดค่ะไม่ยอมก็นั่งฟังไปเรื่อยๆด้วยจนกระทั่ง ตอนนี้รู้สึก <laughs> มามาแฉกิเลสว่ามันอายค่ะ จับมันได้แล้วค่ะคุณรู้คะจับก็ได้ว่ามันอายที่จะมาเล่าความจริงเรื่องของตัวเองน่ะ ในเรื่องของตัวเองกินยังไม่ได้นะคะ ว่าตัวเองอะกินเยอะกินมากอะไรเงี้ยเราก็บอกเอ้าถ้าไม่บอกเพื่อนไม่อายมาอายอายมันเป็นกิเลสไม่ใช่เหรอและอายนี่ถ้าเราเกิดไม่เล่าความจริงกับเพื่อนๆแล้วเราจะเราจะออกได้ยังไงนะคะ หนูก็มาเล่าค่ะอาตาก็มาเล่าว่าวันเนี้ยนะคะ เรื่องว่า อายที่จะเล่าความจริงในเรื่องการกินเยอะกินไม่ได้กินเรื่องกามนะคะทีนี้เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็ทุกข์นะคะทุกข์รู้สึกอายที่จะเล่าความจริงในเรื่องการกินอ่าเรื่องเรื่องกินปฏิบัติเรื่องกินยังไม่ได้นะคะทีนี้อันนี้อันนี้ขอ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 บอกหน่อยนะคะสมุทัยไม่อยากเล่าความจริงเพราะอายถ้าไม่เล่าความจริงจะสุขใจถ้าเล่าความจริงก็ทุกข์ใจอย่างเงี้ยได้ไหมคะคุณลูกคะเหตุการณ์ที่อาจารย์เล่าเรื่องว่าคำว่าส่งการบ้านเรื่องว่าอายที่จะเล่าความจริงในเรื่องการกินของตนเองยังไม่ได้นะคะอันนี้อันนี้ไม่ทราบนะคะก็ขอคุณรู้ชี้แนะนะคะ
หมายหมายถึงการเขียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะคุณรู้คะ
เขียนข้อเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมคะ ก็คือ
ค่ะค่ะจะเขียนนะคะอ่ารู้สึกละอายใจ
ตตอนนี้อะทุกข์ก็คือ ก็คืออายไม่สบายใจเนาะเป็นอาการไม่สบายใจเนี่ยมีมีมีความอายอ่ะที่จะที่จะรายงานที่จะเสนอเรื่องของอ่าที่จะเสนอเรื่องของการกินนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วแล้วทีนี้ตรงตรงเหตุแห่งทุกข์อ่ะจริงๆตรงทุกข์น่ะอ่ะอ่ะเขียนว่าไม่สบายใจแบบว่ามีความละอายใจอะไรแบบเนี้ยอายความอายเนาะ
ใช่ ค่ะ
ตรงนี้ได้ค่ะ เขียนเป็นเป็นทุกข์ก็เขียนสั้นๆได้ เพราะเป็นอาการที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ตรงเหตุแห่งทุกข์
ค่ะ
เหตุแห่งทุกข์นี่ก็คือ อืม
ไม่อยากเล่าค่ะไม่อยากเล่าค่ะ
คือ อยาก อืม
ไม่อยากเล่าค่ะ <chuckles>
ไม่อยากเล่า ไม่อยากเล่าก็เขียนเป็น เขียนเป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ค่ะ ก็คือไม่อยากนี่แหละ ไม่อยากเล่า อ่า เรื่องของ เรื่องของ เอ่อ กิเลสตัวนี้เนาะ กิเลสตัวนี้ ถ้าไม่ได้เล่าจะสุขใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอ พอจะเล่าแล้วก็เลยทุกข์ใจ อืม
ค่ะ
นี่ก็คือเหตุ
ได้ไหมคะอันนี้
เหตุแห่ง เหตุแห่งทุกข์
อ่า
ไม่อยากเล่า หรืออยาก ถ้า ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าขึ้นต้นคำว่าอยาก มันก็จะเป็นอยากที่จะไม่เล่า
เล่า
อืมอยากที่จะไม่เล่า
อยากที่จะไม่เล่า
แต่เขียนให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือไม่อยากเล่าเรื่อง เรื่องนี้ให้ใครฟัง อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้นิโรธก็จะเล่าหรือไม่เล่าก็ได้
ค่ะ
ใจเราก็ไม่ทุกข์ ตรงเล่านี่อาจจะเป็นใช้คำว่าเปิดเผยก็ได้นะคะ
จะเล่า
อ่า เหมือนกับไม่อยากเปิดเผยกิเลสตัวนี้ให้ใครได้
อ๋อ
ได้เห็นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
อาการมันเป็นแบบนั้นอยากปิดบังไว้ ถ้ามันปิดบังได้ใจจะเป็นสุขอ่ะ
อ๋อ
คือตรงนี้แต่ แต่เนี่ยคำว่าอายเนี่ยนะคะ คำว่าอายนี่เรามาดูรากของปัญหาไอ้รากของเหตุที่ทำให้อาย อายมันคือ มันคือความที่ อ่า ไม่อยากให้ใครเห็นพฤติกรรมนั้นใช่ไหม
อืมค่ะ
ไม่อยากให้ใครรู้พฤติกรรมนั้นนะคะ ทีนี้น่ะ ถ้าเขารู้แล้วมันจะเป็นยังไง ใจของอจิตตาคิดยังไง
ค่ะ
ถ้าเพื่อนรู้แล้วจะเป็นไงคะ
ว่า ทำไมอยู่ตั้งนานแล้ว ยังปฏิบัติไม่ได้อีกเหรออะไรประมาณเนี้ยค่ะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อ๋อ นี่ นี่คือ นี่คือคิดว่าจะได้รับแบบนั้น สิ่งที่ได้รับแบบนั้นน่ะ มันคือคำตำหนิหรือคำสรรเสริญคะ คือคำตำหนิใช่ไหม
เป็นคำตำหนิค่ะเป็นคำตำหนิค่ะ
เป็นคำตำหนิ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่อจิตตาจิตติดอยู่นี่คือติดเรื่องโลกธรรม เรื่องโลกธรรม ใจเราเนี่ยอยากได้คำสรรเสริญจากหมู่ มากกว่าที่จะเป็นคำติ หรือคำนินทาจากหมู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า นั่นแหละ ถ้าเราดูไปในรากของปัญหาเรื่องนี้ หรือว่าความอยากของเราหรือตัณหาของเราเนี่ยนะคะ ก็คืออยากได้สรรเสริญจากหมู่น่ะ
อ๋อ
ว่าถ้าเรา ถ้าเราปฏิบัติได้ เรามามาเสนอเรื่องของการปฏิบัติได้ แล้วเพื่อนสรรเสริญเนี่ย ใจเราจะเป็นสุข เนี่ยตัวนี้ถ้ามองไปลึกๆนะคะ เว- เวลาดู ดูว่ามันเป็นตัณหากลุ่มไหน เราอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงไหม หรือว่าเป็นโลกธรรม เป็นโลกธรรมก็คือ
อืม
อ่า มี มียศ
ค่ะ
มี ลาภใช่ไหม มีสรรเสริญสุขเนี่ย ลาภยศสรรเสริญสุขเนี่ย จริงๆก็คือมันอยู่ที่หัวข้อสรรเสริญเนาะ
ค่ะ
สรรเสริญเนี่ย เพราะว่า เอ่อ ถ้า ถ้าได้รับคำสรรเสริญนี่ใจเราจะเป็นสุข แต่ถ้าเพื่อนบอกว่า ว่าอยู่มาตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้เลยนี่มันก็คือคำติคำนินทา ใจเราก็เลยทุกข์ ใจเราก็เลย อ่า ทุกข์นี่แหละ ทุกข์ไม่สบายใจนี่ค่ะ เนี่ยค้นไปเจอแล้วว่าตัณหามันคือความอยากได้คำสรรเสริญ ก็เลยไม่อยากบอกสิ่งที่ไม่ดีไป เพราะคิดว่าถ้าบอกสิ่งที่ไม่ดีหรือทำยังไม่ได้จะได้รับคำนินทา นี่คือเหตุแห่งทุกข์ของอจิตตานะคะ
โอ้ค่ะเหตุแห่งทุกข์
ค่ะ เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์
โอ้
ถ้าสาวลงไปลึกๆจะเจอว่าติดในโลกธรรมอยู่
ค่ะ
ติดในโลกธรรมอยู่ แล้วทีนี้ก็มาถึงนิโรธ เขียนมาร์กไว้ว่าตัณหาเราคือเรื่องของติดโลกธรรมสรรเสริญเนี่ยค่ะ ทีนี้พอเรามาที่นิโรธใช่ไหม คือเพื่อนจะชมหรือจะติใจเราก็เป็นสุขใช่ไหม หรือว่าจะสรรเสริญหรือนินทาใจเราก็เป็นสุขได้
ค่ะ
ทีนี้ก็มา มาหัวข้อที่เป็นมรรค ที่เป็นมรรคน่ะ
อืม
มันก็จะเป็น
ค่ะ
การที่อ่ะที่จริงอาจิตตาเนี่ยเป็นคนที่เปิดเผยนะ เป็นมีมีสัญชาตญาณคนตรงอยู่ แล้วหลายๆเรื่องที่อาจิตตามาเปิดเผยจริงๆมันก็มีโอกาสได้รับทั้งสรรเสริญและนินทาอยู่แล้ว แต่อาจิตตาไม่ได้ไปไม่ได้ไปอ่าไปติดตรงนี้นะในหลายๆหัวข้อที่อาจิตตาส่งมานะคะ แต่พอเรื่องนี้เนี่ย พอเรื่องนี้แล้วอาจจะเป็นเพราะเราพูดเรื่องกินมาเยอะใช่ไหม แล้วเราก็มีการส่งการกินทั้งทำได้ทำไม่ได้มามาตลอดอย่างเงี้ยอาจิตตาอาจจะอาจจะมีตัวความจำได้ตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ
สัญญาตัวนี้เนี่ยที่ทำให้เราคิดว่าโอ้ก็ส่งการบ้านมาก็สองปีแล้วนะเรื่องของการกินเนี่ย มันก็ยังขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่ ก็คือทั้งทำได้ทั้งทำไม่ได้ แล้วตอนนี้ก็ใจเราน่ะคิดประเมินว่าเราทำไม่ได้ ซึ่งเนี่ยมันเป็นความคิดของเรานะ เป็นความคิดของเรา แต่ถ้าเรามาพิจารณาไป อ่า ลึกๆแล้วเนี่ย ไปในรายละเอียดแล้วเนี่ย อาจิตตาคิดว่าการล้างกิเลสนี่มันง่ายไหมคะ
ไม่ง่ายเลยค่ะ
มันไม่ง่าย แล้วทีนี้เราสะสมเรื่องของการกินมาเยอะแค่ไหนแล้ว
เยอะมากค่ะ
มัน เยอะมาก
ใน
มันไม่
ในชาตินี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
การติดในเรื่อง อ่า ถ้าถ้าชาตินี้ก็ตั้งแต่เด็ก แต่ว่าชาติก่อนๆนี้อีก เรื่องของการกินมันเป็นเรื่องที่ยาก ไม่งั้นพระพุทธเจ้าไม่เอามาสอนไว้ให้เรามาปฏิบัติในอปัณณกะสามนะคะ คือเรื่องของการสำรวมอินทรีย์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือโภชเนมตัญญุตา การประมาณในการกินนี่แหละ นี่คือเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเลย ดังนั้นเนี่ย อ่าอาจิตตากำลังภาคเพียรในเรื่องของการกินอยู่เนี่ย แค่การได้เริ่มต้นรู้ว่ามันเป็นกิเลสที่ต้องล้างเนี่ย ก็ดีแล้วนะคะ ก็เป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว ส่วนมันจะพ้นหรือยังเนี่ย มันเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติ ถ้ามันคืบหน้าไปนิดนึงเราก็ยินดีได้ แต่ถ้าเราเห็นว่าเราประเมินได้เรามีจิตที่จะประเมินประเมินเรื่องนี้นะคะ ที่เราเห็นจิตในจิตน่ะ ในเห็นจิตในจิตก็คือเห็นว่ามันยังมีกิเลสตัวนี้อยู่นะ นี่คือเราเห็นเราเห็นว่ามันมีมันมีราคะอยู่ คือมีความชอบอยู่ มีความติดใจในอาหารอยู่เนี่ยค่ะ ตรงนี้ถ้าเราถ้าเราเทียบกับที่เราเรียนเรื่องภาษากับสภาวธรรมนะ มันก็จะอยู่ที่ที่สติปัฏฐานสี่ที่เราบอกว่าเห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนาน่ะ เห็นจิตในจิต เออ เห็นจิตว่ามันยังมีกิเลสตัวนี้อยู่นะ แล้วมันก็เยอะด้วยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ายินดีได้แล้วนะ เราเห็นว่ามันมีกิเลส แล้วเราก็รู้ด้วยว่า เอ้ย มันรู้สึกว่ามันจะเท่าเดิมนะ สมมติว่าตอนนี้อาจิตตาคิดว่าเรื่องกินมันเท่าเดิมหรือมัน มันเอ่อมันโตขึ้นกิเลสมันโตขึ้นหรือมันลดลงคะ
มันมันลดลงนะคะเพราะว่าเราไม่กินจุกจิก
มันลดลง
ค่ะอืมค่ะ
เออ มันลดลง มันลดลงนี่เราประเมินว่ามันลดลงละได้อ่ามันลดลง มันลดลงนี่เราควรจะยินดีได้หรือยังคะ
ยินดีได้แล้วค่ะ
เออ ยินดีได้แล้ว แล้วถ้าเราเอามาเล่าสู่เพื่อนฟัง แล้วเพื่อนจะบอกว่ามันไม่ดี น่าจะดีกว่านี้ นี่มันเป็นเรื่องของใคร เรื่องของเราหรือเรื่องของเพื่อน
เรื่องของเราค่ะ
นี่แหละเราไปยึดว่าถ้าเพื่อนพูดนี่มันเป็นเรื่องของเรา จริงๆมันเป็นเรื่องความคิดเห็นของเพื่อน ความคิดเห็นของเพื่อน อาจิตาจะกำหนดให้ทุกคนมาสรรเสริญเราทั้งหมดได้ไหมคะ
อืม ไม่ได้ค่ะ
อ่า เราคิดว่าเรื่องเดียวกันเนี่ย จะมีคน อ่า นินทาอย่างเดียวไหม จะมีคนติอย่างเดียวไหม
ไม่ค่ะ
บางคนก็ชมได้เนี่ย แค่เจริญขึ้นมาบอกว่ามันเจริญขึ้นอยู่นะ มันเจริญขึ้นนิดนึง บางคนก็อาจจะบอกว่า โอ้ เนี่ย ดีแล้วนะเนี่ย ยกนิ้วให้เลย เจริญขึ้นเนี่ย แต่บางท่านก็บอกว่า โอ้ อยู่มาตั้งนาน จะ เอ่อ ยังไม่ ยังไม่ถึงไหนเลยเหรอเนี่ย เจริญขึ้นแค่นิดเดียว ถ้าสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ มันเป็นเรื่องที่อาสมใจ อา อาจิตตาจะกำหนดไม่ได้ใช่ไหม แล้วแต่ความคิดของแต่ละท่าน ซึ่งเราไม่ควรจะไปเดาใจใครเลยทีนี้ ไปเดามันก็ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเดาไปคาดหวังว่าใครจะพูดจะคิดยังไง เพราะว่าจริงๆมันมีโอกาสเกิดได้ทุกอย่าง ใช่ไหมคะ ทั้งสรรเสริญก็ได้นินทาก็ได้
ใช่
บางท่านก็เฉยๆ ไม่มีความคิดเห็นก็ได้ นี่เราก็จะไปเอาความคิดเห็นจากท่านให้ท่านสรรเสริญ พอเราคิดไปจิตมันก็ปรุงกิเลสตัวที่มันมาแทรกก็คือมันมาบอกว่าท่านจะนินทา ท่านจะตำหนิว่าอยู่มาตั้งนานแล้วยังได้เท่านี้ มันก็เลยสร้างกองทุกข์ขึ้นมา เอ่อ กิเลสมันสร้างกองทุกข์ขึ้นมา อา อาจิตตาก็คิดเท่าทันมันได้ ก็ใครจะสรรเสริญหรือนินทาเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหม นิโรธของเราก็ต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยวิธีการคิดนี่แหละ เราก็คิดไปสิว่า โอ้ เราทำมาเท่านี้เราก็รู้สึกยินดีได้แล้วนะ เราเจริญขึ้นมาแล้ว ส่วนความคิดเห็นของพี่น้องท่านใดท่านจะคิดหรือไม่คิด ใจเราก็ไม่ได้ไป ไม่ไปก้าวก่ายให้สิทธิ์ของท่านจะคิดหรือไม่คิดก็เป็นเรื่องของท่าน ไม่ใช่เรื่องของเรา โอเคไหมคะ
ค่ะแต่ที่จริงขอโอกาสนะคะ ตามที่คุณรู้ท่านอ่าบอกมาเมื่อกี้นะคะที่จริงอาตานะคะ
ค่ะ
คือลักษณะของอาตาเนี่ยถ้าเป็นถ้าเปรียบเทียบเป็นพุทธะนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะใครจะว่ายังไงอาตาก็ยอมรับก็จะจะไปกับเขาได้ก็ก็เหมือนน้องสาวยังพูดว่า น้องสาวก็พูดว่าพี่ตาแกไปได้หมดเลยเนาะอะไรประมาณนี้นี่นี่นี่ไม่ได้ว่าให้เขาสรรเสริญนะคะคือจากการที่เราปฏิบัติเนี่ย ญาติพี่น้องอะไรเขาก็เห็นว่าอุ้ยเขาเห็นว่าเราทำเนี่ยอุ้ยทำไมมันทำได้ทำไมเยอะขนาดนี้ไอ้ไอ้เราไม่ได้ไม่ได้จะมีการว่า
อืม
ให้อ่าจะมียินดีกับเขาที่ชมเลยแต่ที่ที่อาตาคิดว่ามันเป็นกิเลสจริงๆนั่นแหละเพราะมันจะยุให้อาตาเนี่ย อ่าได้ได้อ่าก็กิเลสเนาะมีที่อาจารย์ท่านบอกว่ามีทำให้เราทุกข์อย่างเดียว และถ้าเราเราไม่
เออมัน อืม
ค่ะ
คืออาตาน่ะทำได้เยอะแล้วในเรื่องของไม่ติดสรรเสริญน่ะหลายเรื่องเลยที่อาตามาพูดเล่าเรื่อง อ่านั้นเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นอาตาไม่ได้พูดเรื่องที่ตัวเองทำได้ทั้งหมดนะ ที่ผ่านมานะคะแต่ครั้งนี้น่ะมันมีกิเลสตัวนี้มาแทรกให้อาตาได้เห็นว่ามันยังมีติ่งของของความอยากได้สรรเสริญจากหมู่อยู่นะ
อืม
แล้วก็กลัวเพื่อนนินทาหรือว่าคำว่าอายเนี่ยค่ะ คำว่าอายก็คือจะปิดบังเพราะว่าจะปิด
อืม ได้
จิตหนึ่งมันอยากจะปิดบังแต่จิตอีกจิตหนึ่งก็บอกว่าต้องเอามาพูดนะ นี่ตัวนี้คือเรียกว่าส่วนที่เหลือ ส่วนที่มันเหลืออยู่ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยอัตตาก็เอาประโยชน์ให้ได้ว่าอ๋อมันยังมีส่วนเหลือนี้อยู่นะทำให้อัตตาได้เห็นว่ามันมีติ่งนี้อยู่นะมันมันมีเรื่องนี้อยู่ ก็มาล้างมันตอนนี้แหละค่ะ
ค่ะค่ะ
พลังล้างอาจารย์อาตาทำได้ไม่ยากอยู่แล้วเพราะอาตาทำได้มาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็เรื่อง ข้อนี้ก็เป็นข้อเด่นอยู่ในเรื่องของการที่ไม่ติดใน ในสรรเสริญของอาตานี่ค่ะ มีหลายเหตุการณ์ที่เราได้เห็นเรื่องอาตาไม่ติดอาตาเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนได้แล้วก็ไม่ติดตรงนี้นี่แหละเราก็อย่าอย่าอย่าวนอย่าวนกับเรื่องที่จะกลับไปติด ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าโอ้มันยังมีเหลี่ยมมุมนี้เราก็ล้างเหลี่ยมมุมนี้แหละอ๋อไม่อายหรอกอ่ะเราจะพูดไปในส่วนที่เราทำได้แล้วก็เราก็ยินดีในส่วนที่เราทำได้ ส่วนพี่น้องจะคิดยังไงเราก็คิดเหมือนเดิมเมื่อก่อนเราก็คิดว่าใครจะคิดยังไงก็ได้เราก็ไม่ได้ไปทุกข์ใจกับเรื่องความคิดของผู้อื่นอยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็กลับไปเนี่ยเอาเอาสิ่งที่เราเคยทำได้นี่มา เราก็จะสบายใจได้อ๋อนี่เราไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนจะบอกว่ายังไงก็ไม่เป็นไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราเอาไปแบ่งปันเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนแหละถ้าเพื่อนที่ท่านก็จะเอาไปเป็นข้อมูลที่จะใช้ในการพิจารณา เจริญขึ้นของแต่ละท่านได้นี่เราก็ยินดีในการที่จะเอามาแบ่งปันมาเล่าสู่เพื่อนฟัง ความอายมันก็จะสลายไปนะคะตัวที่จะอยากได้คำชมเนี่ยมันก็จะสลายไปด้วย เนาะตัวนี้เนี่ยคิดว่าอาจารย์น่าจะได้ประโยชน์จากการส่งการบ้านครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณครูรู้มากค่ะก็หน้ามันบานแล้วค่ะก็มันก็อย่างที่ครูรู้บอกค่ะว่าวันนี้ถ้าไม่ส่งนะก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันก็อายอยู่นะคะมันเป็นติ่งที่บางครั้งอาตายังไม่รู้เลยนะคะว่าอายคือปิดบังมันเป็นอะไรที่มันก็เนี่ยค่ะได้ได้ข้อมูลจากครูรู้นะคะได้ได้ทำให้เราเนี่ยได้สว่างแล้วก็กระจ่างอ๋อที่จริงก็ก็จริงค่ะอย่างครูรู้ว่าก็ฆ่าได้มาเป็นระดับระดับแล้วแต่อีตัวที่บอกหืมมันฆ่ามันไม่เห็นนะคะมันมืดเลยค่ะวันนี้นะคะคุณรู้คะก็ไม่อายแล้วค่ะ ก็เราไม่อายอยู่แล้วเพราะเราก็รู้เราทำสิ่งที่ดีนะแต่ว่าอย่างว่ากิเลสมันนะที่
อืม อืม อืม
อาจารย์บอกว่ามีน้อยก็เหม็นมากนะโหมันมันตรึงหลาย นานมากเลยนะคะหาตัวไม่เจอรู้สึกมันทำไมถึงเอ๊ะจะก็มาเล่ามันอายอายอายอะไรเนี่ย ก็วันนี้
<chuckles>
ก็ คุณรู้ก็ได้มาดึงในตรงจุดที่มันเป็นจุดที่ว่าเล็กๆนะคะก็กราบขอบพระคุณนะคะวันนี้ค่ะก็
ค่ะ
เข้ามาเล่าค่ะอย่างน้อยเล่าความจริง
อืมค่ะ
ก็เท่านั้นเองแล้วก็เขียนนะมันก็คือ ก็ก็ดีค่ะมันมันจะมีตัวอย่างหลายตัวนะคะคุณรู้ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้ค่ะเยอะค่ะเดี๋ยวก็ ก็จะแฉมาทีละหน่อยนะคะดึงมันก็คือเพราะฉะนั้นก็จะเอาสติปัฏฐานที่คุณรู้บอกนะคะมันจะต้องมีสติจริงๆถ้าไม่มีสติแล้วก็มันก็จะไม่สามารถที่จะเห็นสแกนกิเลสได้นะคะเอากลับขอบคุณอีกครั้งค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่โสภาเพิ่มไหมคะ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะนำมาแฉเรื่อยๆค่ะ จะได้ช่วยกันค่ะ
<chuckles> ค่ะสาธุค่ะ อ่าต่อไปเชิญอาจุ๋มจิ๋มค่ะอาจุ๋มจิ๋มประภาพันธ์ค่ะ